สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาชั่งน้ำหนักดูว่าน้ำหนักแมวเรานั้นเท่าไหร่แล้วพออุ้มแต่ละครั้งหนักเหลือเกินโดยเริ่มต้นที่เจ้าเสี่ยวเออเท่าไหร่นะเมื่อกี้รีบลงไปไหนแล้วเราแมวก็ขยันเดินสวมสนามกันเหลือเกินอ่ะประมาณสี่โลครึ่งเนาะแต่ว่าหักลบเหลือประมาณสี่โลสามขีดตัวต่อมานั้นก็คือฟูเห็นนางใกล้ตาสั่งแบบนี้มันหลอกไปไหนไม่ยากเลยแต่เชื่อไม่เชื่อไม่มีแห้งยกเจ้าเสี่ยวฟูขึ้นเป็นไปได้ไงฟูขึ้นดีๆอ่ะเท่าไหร่แล้วเนี่ยอ่ะอ่ะมองเอาแล้วก็ลงเอ้ยวันนี้มันจะได้รู้ไหมเนี่ยหนักเท่าไหร่ อันนี้ก็ประมาณอ่ะแล้วก็ขยันลงมากเหลือเกินโอ้ยก็เริ่มท้อแท้ใจอยู่บ้างเพราะว่าหนักเหลือเกินอุ้มแต่ละครั้งมารอบนี้ต้องได้แหละอ่ะก็ถอยอ่ะเอออ่ะบัตรทยักจะกินเอาแล้ววันนี้แต่ช่างเราได้มาตรฐานเหลือเกินนี่นี่นี่ล่าสุดได้แล้วนั่งอยู่เฉยๆเท่าไรแล้วมองไม่เห็นนี่ขนาดเช็ดมานะเช็ดอะไรได้แค่นี้หกโลเป๊ะฟูก็จะประมาณห้าโลแปดแล้วมาที่เจ้าเสี่ยวไอวันนี้มาง่ายนะแม่ได้ดูดีตลอดเวลานิ่งให้เราเฉยเลยเออนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่ก็คือสี่โลห้าขีดไอก็จะอยู่ที่ประมาณสี่โลสามขีดเพราะว่าตาช่างเราไม่ตรงสองขีดอ่ะเล่นรอเหลือแมวตัวหนึ่งที่ยังไม่ชั่งเนาะก็เลยเอากระสอบลงมาเพราะว่ามันเป็นของเล่นสุดโปรดของแมวก็เข้าไปก่อนได้เปรียบไงใครจะเข้ามาก็ไม่ได้ครูฟูฟ้องใส่เลยงัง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 อันนี้เขาเข้าไปเองนะไม่ได้บังคับว่าเฮ้ยเธอต้องเข้าไปไม่ใช่อันนี้คือเขาเข้าไปเองมันเป็นความชอบส่วนตัวของเขาแต่ว่าเด็กๆที่อยู่ก็ไม่ควรทำตามเดี๋ยวเขาจะหลงเอาไปทิ้งเพราะมีแมวอยู่ข้างในอยู่พอเข้าไปสักพักแล้วก็นิ่งมันเหมือนไม่มีอะไรอยู่ข้างในแต่มีแมวอยู่ข้างใน นี่เรายังหายใจออกปะเนี่ยเฮ้ยนิ่งเชียวเฮ้ยเออเออโดดลงไปเลยเออเห็นดินอ๋อดินอยู่อ๋อไก่ข้างหลังก็พอไก่เล่นไปโดนเติมแมวที่เรารอคอยก็มาเร็วมานี่มานี่มานี่ล่อไม่ยากแต่ล่อไม่ง่ายเหมือนกันตอนแรกว่าจะยกทั้งที่รับเล็บขึ้นแต่มันน่าจะสลูก็เลยต้องยกแต่โตแมวยกแมวแต่ละเทื่อแคนลอยมากเลยและน้ำหนักที่แท้จริงก็คือ หกจุดห้า จุดห้า แล้วบอกสองเหลือประมาณ หกจุดสาม อืมหนักใช้ได้แล้วเนี่ยเราแมวบางตัวต้องคุมน้ำหนักแล้วแหละหนักกว่านี้น่าจะไม่ไหวนะแต่ก็ตัดภาพมาที่ไอ้เป็นแมวที่ดูหน่วยสุดๆสำหรับวันนี้เป็นการนอนพักผ่อนที่ค่อนข้างยาวนานไอ้นอนตั้งแต่สิบโมงยันสี่โมงไม่ได้ลงไปไหนเลยสาเหตุเกิดจากและนี่คือสภาพที่เหลืออยู่ตัวเดียวทางบ้านในตอนค่ำคืนตอนสองทุ่มพอเขาเห็นแล้วขับรถเข้ามาทำไมเขาร้องเมียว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 เพราะว่าเมื่อวานนี้ไปงานศพแล้วต้องพาแมวเข้ากรงเร็วแต่เจ้าสืออันคือแลนนี่ค่ะแลนนี้คือก็จะเหลืออยู่ตัวเดียวแหละข้างนอกกรงแต่ไม่ต้องห่วงนะก็คือมีลุงอยู่บ้านจะดูอยู่ให้อยู่อ๋อไม่ถูกตามก็คือวิ่งกระทึกคือโคมไปบ้านนู้นไปบ้านนี้ปีนขึ้นหลังคาปีนลงมาเจอหนูแลนหนูแลนไล่หนูแลนไล่นู่นไล่นี่โอ้โหสุดยอดและทีนี้ก็ยังไม่ได้กินข้าวค่ำรอบสุดท้ายไงคนอื่นเขากินกันหมดแล้วและทีนี้น่าจะหิวข้าวพอสมควรแต่เหมือนจะอยากเข้ากรงใช่ไหมสุดท้ายก็คือย่างนี่แล้วก็ย่างไปกับไม้ที่ตอนสองทุ่มหิวแค่ไหนนะไม่รู้แต่ดูเอาศพเอาศพเอาศพเอาจะเสียฟูก็จะแยงฟูนี่คือเททุกครั้งอยากกินกับข้าวทุกครั้งเลยด้วยความที่อากาศมันร้อนก็จะเปิดพัดลมให้แมวอยู่แต่เราจะไม่เปิดทั้งคืนเพราะกลัวไฟช็อตเขากรงแล้วไม่ได้จบนะต้องคอยมานั่งกำกับการกินอีกแต่ที่เรามาทั้งหมดนี่คือสาเหตุความเหนื่อยของเจ้าเสี่ยวอ้ายที่ไปเลาะล่องเลาะล่องอยู่ตลอดเวลาเรียกเข้ากรงก็ไม่ยอมเข้ากรงเหนื่อยสุดในจักรวาลแทบไม่วิ่งไปไหนเลยวันนี้ วันนี้ขออนุญาตลาไปกับผู้กำกับการกินและแมวสามตัวที่รอกินข้าวอยู่ข้างล่างแล้วจะเสียไปอีกหนึ่งตัวที่นอนสบายเหลือเกินฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye พูดถูกไหมถูกแหละ